สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ เฉลยข้อสอบคัดเลือกเข้ารับการอบรมค่าย1สอวน ปี 2553 คำถามข้อที่ 30 ให้ AB เป็นคอร์ดของวงกลมวงหนึ่งที่มี O เป็นจุดศูนย์กลาง รัศมีวงกลมยาว 52 เซนติเมตร M เป็นจุดบนคอร์ด AB ที่ทำให้ AM ยาว 63 เซนติเมตร MB ยาว 33 เซนติเมตร คำถาม OM ยาวกี่เซนติเมตร โดยใช้นะทฤษฎีบทกำลังของจุด จะได้ว่า CM คูณ ME มีค่าเท่ากับ AM คูณ MB นะก็แปลว่าเราลากเส้นตรงนะเส้นผ่านศูนย์กลางผ่าน ด้านของ OM นะแล้วก็อ้างใช้ทฤษฎีบทกำลังของจุด CM เท่ากับ 52 บวก OM ME ก็คือรัศมีลบทิ้งด้วย OM ก็คือ 52 ลบ OM นะอันนี้ก็ 63 คูณ 33 นะคำนวณแล้วนะ OM กำลังสองเท่ากับ 625 เพราะฉะนั้น OM ก็เป็น 25 นะคำตอบข้อนี้ก็คือ 25 เซนติเมตร สนใจนะประยุกต์ใช้งานทฤษฎีบทกำลังของจุดไปดูได้ในคลิปหมายเลข 615 พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ